คำพูดเป็นแค่ลมปาก แต่การกระทำผมเป็นคำตอบ สวัสดีครับ กระผมนายบุญยวีคารมะ เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อยากรู้ใช่ไหมครับว่ากระผมจะทำอะไร ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยครับ หลังรับประทานอาหารทุกเช้า ผมจะนำเศษอาหารมาเทใส่ถังรักโลก เพื่อเป็นการย่อยสลายสารอาหารให้กับต้นไม้ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์จะมีการแนะนำการคัดแยกขยะ ในกิจกรรมหน้าเสาธง ผมเลือกใช้แก้วน้ำส่วนตัวแทนการใช้แก้วน้ำพลาสติกของทางร้านค้า ทุกวันหลังเลิกเรียน ผมจะทำหน้าที่ตรวจสอบความสะอาดในห้องเรียน เพื่อดูความเรียบร้อย ความสะอาดในห้องเรียน นอกจากนี้ผมยังรณรงค์เรื่องการแยกขยะให้ถูกถังโดยเริ่มจากตัวผมเอง และนำเข้าสู่นโยบายของสภานักเรียน โรงเรียนมีการจัดตั้งโครงการธนาคารขยะ เพื่อเชิญพี่ๆน้องๆในโรงเรียน มีการนำขวดพลาสติกหลังจากการดื่มมาบริจาคให้กับโครงการของเรา เป็นการสะสมแต้มร่วมกับการทำความสะอาดในห้องเรียน เพื่อรับเกียรติบัตรห้องเรียนสะอาดประจำเดือน ทางโครงการของเราจะนำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นถังขยะรีไซเคิลวางไว้ตามจุดต่างๆของโรงเรียน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ในโรงเรียน นอกจากนี้กลุ่มของกระผมยังได้จัดทำโครงงาน การนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ในรายวิชา IS การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ทุกครั้งที่กระผมเข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อเลือกซื้อสินค้าต่างๆ กระผมจะนำถุงผ้าไปด้วยเสมอ เพื่อเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกอย่างสิ้นเปลือง นอกจากในส่วนของขยะ เรายังร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่ากับทางคณะครูผู้บริหาร รวมไปถึงชุมชนตามโอกาสต่างๆ ครับ เชิญชวนมาเป็นอถลด้วยกันนะครับ